สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมนครฮีลใจวันนี้อยู่กับพรีนพิชยาพรโพสง่านะคะ จะชวนคุณผู้ชมค่ะมาให้ความสำคัญกับเรื่องของการดูแลสุขภาพใจกันมากยิ่งขึ้นนะคะ ต้องบอกว่าเรื่องนี้จริงๆกลายเป็นหนึ่งในเรื่องที่สังคมเองนะคะ ก็เห็นความสำคัญและหลายหน่วยงานค่ะ พยายามรณรงค์นะคะ แล้วก็เปิดโอกาสเปิดพื้นที่ให้มีเรื่องของการส่งต่อวิธีการดูแลใจ วิธีการเยียวยาใจกันค่ะ ซึ่งคุณผู้ชมคะต้องบอกว่ากลุ่มนักศึกษาเองนะคะ แม้ว่าหลายคนจะมองว่ายังเป็นวัยรุ่นยังเป็นเด็กเยาวชนอยู่จะมีความเครียดอะไรมากแต่จริงๆแล้วองค์ประกอบต่างๆ ปัจจัยในชีวิตก็มีผลที่ทำให้พวกเขามีแรงกดดันสูงเช่นเดียวกันค่ะ วันนี้จะพาคุณผู้ชมนะคะ ไปดูโมเดลดีๆ จากทางอุดมศึกษามหาวิทยาลัยมหิดลค่ะ เขาก็เห็นความสำคัญของเรื่องนี้นะคะ ก็เลยมีการจัดกิจกรรม HEAL JAI FESTIVAL เทศกาลแห่งการเยียวยาใจค่ะ เพื่อชวนให้นักศึกษาที่เข้าโครงการหันกลับมาเห็นความสำคัญรู้จักตัวเอง แล้วก็มีวิธีการเยียวยาใจให้กับตัวเองด้วยค่ะ
ก็สถานการณ์สภาวะสุขภาพจิตของนักศึกษาเนาะคะปัจจุบันเนี่ยค่ะนักศึกษาก็มีการเข้ามาปรึกษาเรื่องเกี่ยวกับภาวะทางสุขภาพจิตต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นภาวะซึมเศร้า ความเครียดเนาะคะความกดดันจากเรื่องการเรียน วิตกกังวลอย่างเงี้ยค่ะมากขึ้น โดยเฉพาะนักศึกษาเนี่ยก็อาจจะมีการดูแลในด้านสุขภาพจิตของตัวเอง การไปหาหมอจิตแพทย์ หรือแม้แต่การมาหานักจิตวิทยาเนี่ยมากขึ้นในช่วงนี้ค่ะในงานนี้เราก็จะเน้นเกี่ยวกับการทำงานแบบ proactive หรือว่าดูแลใจตัวเองก่อนที่จะเกิดเหตุการณ์ใด ๆ เพื่อเป็นการป้องกันนะคะ ไม่ให้ปัญหาเหล่านี้เนี่ยลุกลามหรือว่ามากขึ้น การที่เราป้องกันก่อนเนี่ยทำให้นักศึกษาเนี่ยได้รู้จักวิธีการในการ self care หรือว่าดูแลใจตัวเองก่อนที่จะเกิดเหตุการณ์นั้น รวมทั้งการได้เห็น sign ต่างๆ เขาจะเริ่มสังเกตตัวเองเป็นรับรู้อารมณ์ตัวเอง แล้วก็เห็น sign หรือว่า red flag เนี่ยค่ะที่มันอาจจะเกิดขึ้นก่อนที่มันจะเป็นอาการที่ซีเวียหรือว่าหนักมากเกินกว่าที่เราจะช่วยเหลือได้ค่ะคนส่วนใหญ่นะคะหรือว่าเด็กเนี่ยยังไม่ค่อยรู้วิธีการในการที่จะดูแลใจตัวเอง หรือไม่รู้ว่าจริงๆอ่ะมันมี option เยอะมากเลยค่ะ ไม่ว่าอย่างในงานนี้นะคะเราก็มีสุนัขบำบัด มีดนตรีบำบัด ศิลปะบำบัด หรือแม้แต่การใช้ธรรมชาติเนี่ยเข้ามาเป็นส่วนหนึ่งในการดูแลใจตัวเองค่ะ แต่ละอย่างเนี่ยเราสร้าง option ที่เพิ่มขึ้นเพื่อให้เด็กๆเนี่ยได้รู้ เด็กแต่ละคนไม่เหมือนกัน มนุษย์แต่ละคนไม่เหมือนกัน เราแต่ละคนก็ต้องการการดูแลใจที่ต่างกันเนาะคะดังนั้นเนี่ยการที่เด็กๆเนี่ยได้รู้ว่าเขามี option เพิ่มขึ้น รวมถึงทั้งบุคลากรและอาจารย์ด้วยนะคะ จริงๆในงานนี้เราก็มีครบหมด ทุกคนได้มี option เพิ่มมากขึ้น เหมือนเรามีเครื่องมือค่ะ ถ้าเรามีเครื่องมือต่างๆเนี่ยก็จะช่วยให้เราเลือกใช้ได้เหมาะกับสถานการณ์มากขึ้น บางทีตอนนี้เราอาจจะต้องการการชงชาอยู่กับตัวเองเงียบๆก็ได้ บางทีตอนนี้เราอาจจะอยากทำความรู้จักคนอื่นมากขึ้นก็ได้อะค่ะ การที่เรามี option ตรงนี้มันทำให้การดูแลใจเนี่ยมันเข้าถึงได้ง่ายมากขึ้น ตอบโจทย์กับสถานการณ์หรือว่า gap นะคะ ในตรงนี้มากๆ
คือทรัพยากรที่เราใช้เนี่ยในการจัดฮีลใจครั้งนี้เรามีเวิร์กช็อปทั้งหมดเนี่ยประมาณ สามสิบ กว่าเวิร์กช็อปซึ่ง แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นเวิร์กช็อปของคณะต่างๆในมหาวิทยาลัยมหิดลไม่ว่าจะเป็นโรงเรียนพยาบาลคณะแพทย์ รามาธิบดีคณะแพทย์ศิริราชพยาบาลนะครับหรือแม้แต่คณะสังคมศาสตร์นะครับมันเป็นโครงการที่ทุกคนในมหาวิทยาลัยมาร่วมกันเพื่อให้เห็นว่าทรัพยากรในมหาวิทยาลัยมหิดลเนี่ยหรือคณะต่างๆหรือบุคลากรในมหาวิทยาลัยมหิดลเองเนี่ยเรามีทรัพยากรที่จะจัดการเรื่องของปัญหาสุขภาพใจเรามีทรัพยากรที่จะจัดการเกี่ยวกับเรื่องของการป้องกันปัญหาทางด้านสุขภาพใจและเรื่องต่างๆที่เกี่ยวข้องกับความเครียดต่างๆนะครับเพราะฉะนั้น เอ่อเรียกว่าเราระดมสรรพกำลังที่มีอยู่ในมหาลัยส่วนหนึ่งนะครับ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยมาจากในมหาวิทยาลัยอีก สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเป็นการเอา network จากข้างนอกเข้ามาเพื่อเราต้องการให้เกิดเครือข่ายการดูแลปัญหาสุขภาพใจเนี่ยใครทำเพียงคนเดียวเนี่ยอาจจะไม่สำเร็จแต่ถ้าเรามีความร่วมมือกับบุคลากรต่างๆในมหาวิทยาลัยและนอกมหาวิทยาลัยเพื่อที่มาช่วยกันช่วยกันแก้ปัญหาช่วยกันป้องกันช่วยกันส่งเสริมผมคิดว่ามันจะมีความสำเร็จในระยะยาวที่ที่ยั่งยืนมากกว่าครับคือปัญหาเรื่องสุขภาพจิตเนี่ยผมเชื่อว่าทุกๆที่ยอมรับทุกๆคนยอมรับหรือแม้แต่ตัวเลขของกรมสุขภาพจิตเองเนี่ย เมื่อสักครู่ได้คุยคุณหมอจากกรมสุขภาพจิตเนี่ยก็พบว่าปัญหาสุขภาพจิตเนี่ยเพิ่มขึ้นเรื่อยๆทุกปี ซึ่งไม่สอดคล้องกับบุคลากรที่จะมาให้การรักษาหรือให้คำปรึกษาทางด้านเกี่ยวกับสุขภาพจิต นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยปัญหาต่างๆเหล่านี้ถ้าผู้บริหารมองไม่เห็นว่ามันเป็นปัญหาเนี่ยมันก็จะไม่เกิดนโยบายเกิดขึ้นดังนั้นเนี่ยสิ่งที่เราพยายามทำก็คือว่าทำให้ผู้บริหารทำให้นักศึกษาทำให้บุคลากรทุกคนเนี่ยมองเห็นก่อนว่ามันคือปัญหาและหลังจากนั้นเรามารวมหัวกันมาพูดคุยกันว่าเราจะแก้ไขปัญหาต่างๆเหล่านั้นยังไงนะครับเพราะฉะนั้นปัญหาสุขภาพจิตมันไม่ได้แก้ไขด้วยองค์กรองค์กรเดียวหรือคนกลุ่มเดียวแต่มันคือทั้งระบบมันคือทั้งมหาวิทยาลัยเราต้องมาช่วยกันเราต้องมามองปัญหานี้ร่วมกันและแก้ไขร่วมกันครับ
HEAL JAI Festival ค่ะคุณผู้ชมก็มีกระบวนการนะคะในการเรียนรู้เพื่อกลับมาเยียวยาใจตัวเองในหลากหลายรูปแบบค่ะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของงานศิลปะนะคะแต่โดยเฉพาะอย่างยิ่งแล้วก็คือการที่อยากจะให้ผู้ที่เข้าร่วมเวิร์กช็อปเนี่ยค่ะได้ใช้เวลาอยู่กับตัวเองแล้วก็สำรวจความคิดจิตใจของตัวเองมากยิ่งขึ้นนะคะจะรู้จักอะไรก็ไม่ดีเท่ารู้จักใจตัวเองเป็นพื้นฐานอย่างแรกของการมีความสุขค่ะซึ่งกิจกรรมของเขามีหลากหลายอย่างด้วยกันนะคะไม่ว่าจะเป็นการเวิร์กช็อปค่ะรวมไปถึงกิจกรรมที่ใช้เสียงดนตรีและก็มีเรื่องของภาพยนตร์เป็นสื่อกลางในการที่จะเยียวยาใจค่ะ
ใน Festival ฮิวใจเนี่ยนะครับ ชั่วโมงของการดูหนังพาสุขใจเนี่ยนะครับก็ได้ออกแบบขึ้นมาเพื่อจริงๆ เพื่อให้น้องๆเขาได้ผ่อนคลายก่อนนะครับ ผ่อนคลายแล้วก็เราได้เลือกหนังเนี่ยซึ่งเป็นหนังเก่านิดนึง แต่ว่าเป็นหนังที่มีผลกระทบทางด้านจิตใจค่อนข้างสูงมากๆนะครับ ในแง่ของคติชีวิตสอนใจนะครับ แม้ว่าจะเป็นหนังของทางด้านอเมริกันนะครับ เพียงแต่ว่าหนังอันเนี้ยจะค่อนข้างเป็นหนังที่ฮิตตลอดกาลพอดูเนื้อในของหนังเนี่ยจะพูดอยู่ สาม ความด้วยกันนะครับ ก็คือความรักความศรัทธาแล้วก็ความจริงครับครับ ทั้ง สาม ความเนี่ยมันมีผลต่อกระบวนการทำงานของสมองนะครับ ก็เลยเอามาประยุกต์ด้วยการไอให้มีการดูหนังเสร็จ แล้วก็สะท้อนความรู้สึกว่ารู้สึกยังไงบ้าง มีตอนไหนที่ประทับใจบ้าง แล้วก็มีวรรคทองของหนังไหมที่มันสามารถสะกิดให้ใจของเรานั้นมั่นคงได้อย่างไรนะครับ ครับ อันนี้ก็คือแตกต่างจากกิจกรรมบำบัดทั่ว ๆ ไป เพราะว่ามันคือเป็นการป้องกันนะครับ ป้องกันไม่ให้เราคิดลบเยอะ ป้องกันไม่ให้เราไปติดออนไลน์อย่างอื่น เราดูหนังแล้วเราก็คิดตามแล้วก็เอามาใช้ในชีวิตจริง ดังนั้นกิจกรรมบำบัดตรงนี้มันมือมันคือเหมือนกับอยู่ในโรงหนังจริง ๆ เลยนะครับ เราไม่ได้ทำการบำบัดใดทั้งสิ้น เพื่อป้องกันภาวะที่เราคิดลบ แล้วก็ส่งเสริมให้เรามีความรู้ดูแลสุขภาพใจและร่างกายของเราครับ หลังจากที่เราดูตัวอย่างหรือต้นแบบของความที่ความสำเร็จเล็ก ๆ น้อยๆจากจิตใจที่เข้มแข็งเนี่ยมันจะทำให้เป็นตัวอย่างหรือต้นแบบของการนำชีวิตของน้องๆเยาวชนรุ่นใหม่เนี่ยเติบโตอย่างอย่างสวยงามนะครับ แล้วก็มีจิตใจที่เข้มแข็ง รวมทั้งได้หันกลับมาดูแลใจอย่างเดียวไม่พอร่างกายก็แข็งแรงด้วย
ค่ะกิจกรรมในวันนี้นะคะ ชื่อว่า Groove and Grow ค่ะ ก็เป็นการใช้กิจกรรมดนตรีบำบัดเต็มรูปแบบเลยนะคะ โดยกิจกรรมเนี่ยจะไม่ได้ทำแค่ฝ่ายเดียวนะคะ ก็มีทั้งอาจารย์ทำด้วยน้องๆทำด้วยทำกิจกรรมร่วมกันค่ะ โดยมีสื่อกลางเป็นดนตรีนะคะ โดยกิจกรรมนี้ก็จะส่งเสริมทางด้านอารมณ์ความรู้สึกจิตใจ มีการใช้เพลงที่เขาฟังกันเนี่ยเพลงป๊อปเนี่ยแหละค่ะ เอามาพูดคุยกันและหา coping strategy เกี่ยวกับการฮิวใจด้วยนะคะ และยังมีเล่นเครื่องดนตรีหลากหลายเลย มีทั้งที่เป็น percussion นะ คือทำเสียงเคาะ แล้วก็มีเครื่องที่เป็นเสียง pitch ก็คือเครื่องที่มีเมโลดี้นะคะ เอามาเล่นร่วมกันเป็นแบบ improvisation มี group drumming ด้วยค่ะ กิจกรรมหลากหลายมาก ๆ ค่ะ แน่นอนว่าในในปัจจุบันนี้เราฟังเพลงกันอยู่แล้วนะ ไม่ว่าทุกเพศทุกวัยเราฟังเพลงนะคะ ดังนั้นแล้วเพลงเป็นสื่อกลางที่ทำให้เราเข้าหาความรู้สึกของเราได้ง่ายที่สุด ดังนั้นกิจกรรมที่นำมาวันนี้ก็คือกิจกรรมดนตรีที่สามารถเอาไป touch ใจน้องๆได้นะคะ เริ่มตั้งแต่ ฟังอารมณ์ความรู้สึกของตัวเองผ่านเครื่องดนตรี ผ่านการเล่นดนตรี ไปจนถึง Express หรือปลดปล่อยผ่านเสียงเครื่องดนตรีด้วยเหมือนกัน แล้วก็มีการฟังเพลงและพูดคุยกันเกี่ยวกับเพลงด้วย จริงๆ กิจกรรมนี้เป็นกิจกรรมที่ดีมากๆ เพราะว่านักศึกษาที่เข้าร่วมกับเราอะค่ะ เป็นนักศึกษาที่อยู่ในช่วงวัยรุ่นเนาะ ดังนั้นเนี่ยเขาต้องการการไกด์ที่ดีนะ แล้วเขาก็ต้องการฮีลใจด้วย เพราะว่าเวลาเขาเจอกับภาวะอารมณ์เนี่ยเขาไม่รู้จะไปพึ่งใคร เขามักจะอยู่กับตัวเองแล้วก็เพื่อนๆค่ะ ดูจาก list ของเวิร์กช็อปในงานฮิวใจแล้วเนี่ยค้นพบเลยว่าน่าสนใจทั้งนั้นมีทั้ง Pet Therapy มีทั้ง music นะคะ ทุกอย่างเนี่ยทำให้วัยรุ่นเข้าถึงได้ง่าย ดังนั้นเนี่ยเขาก็จะได้ element หรือว่าเครื่องมือในการเอาไปช่วยฮิวใจตัวเองได้แบบหลากหลาย และน่าจะเหมาะกับตัวเอง เพราะฉะนั้นเป็นประโยชน์แน่นอนค่ะสำหรับงานนี้
เรื่องของสุขภาพจิตสุขภาพใจเป็นเรื่องที่สำคัญค่ะคุณผู้ชมในรั้วมหาวิทยาลัยเองนะคะก็ให้ความสำคัญกับเรื่องนี้ค่ะไม่ใช่แค่เรื่องการเรียนการสอนโดยทั่วไปตามหลักวิชาแต่เรื่องวิชาการรู้จักตัวเองสร้างความสุขจากภายในก็เป็นอีกหนึ่งศาสตร์นะคะที่หลายมหาวิทยาลัยเองค่ะโดยเฉพาะมหิดลวันนี้ให้ความสำคัญจริงๆนะคะซึ่งต้องบอกว่าวันนี้ความสุขจากภายในที่น้องๆรู้จักสร้างขึ้นด้วยตัวเองหลังจากเวิร์กช็อปแล้วพวกเขามีความคิดความอ่านเรื่องนี้อย่างไรไปฟังเสียงกันค่ะ
อ่าอย่างแรกก็คือเป็นเป็นงานหนูมองว่าเป็นงานพิเศษมากในมหาลัยที่เขาแบบว่าจะจัดอะไรอย่างนี้ให้กับนักศึกษาเป็นสิ่งที่เราจะได้ฮิวใจจริงๆแบบว่าอยู่กับตัวเองมากขึ้น แล้วก็ได้รู้วิธีจัดการความเครียดต่างๆ อีกเรื่องหนึ่งก็คือหนูเป็นคนที่เอ่อเรียนเป็นเอ่อคณะศิลปศาสตร์เอกภาษาไทย แต่ว่าเรียนเป็นวิชาโทรายวิชาโทจิตวิทยา ส่วนหนึ่งก็คืออาจารย์ชักชวนมา แต่ว่าหลักๆก็อยากจะเข้าร่วมด้วย เพราะว่าเป็นคนที่สนใจด้านนี้อยู่แล้วครับก็คือเกี่ยวกับจิตวิทยาต่างๆ ใช่ครับ แต่หลักๆ เนี่ยรอบๆ บรรยากาศงานตอนนี้เราก็จะเห็นว่ามันก็จะมีแบบว่าบูธต่างๆ ที่เราสามารถที่จะเข้าไปเล่นเกมได้ ซึ่งหนูก็ได้ลองไปเล่นดู แล้วก็เอ้ยเรารู้สึกว่าเราสนุกนะ แล้วเราก็ได้ที่จะแบบว่าได้เรียนรู้ผ่านกิจกรรม ว่าไม่ว่าจะเป็นแบบทฤษฎีของจิตวิทยาต่างๆ หรือว่าวิธีการดูแลหัวใจตัวเองผ่านกิจกรรมนั้นๆครับพอเราเริ่มโตขึ้นอ่ะเราก็จะเจอความยากใหม่ๆ ที่เราบางทีเราอาจจะแบบกังวลว่าเราจะไม่รู้จะรับมือมันยังไง แต่พอมีกิจกรรมนี้ขึ้นมาเราก็ทำให้เหมือนแบบเราได้ฟังเสียงหัวใจหัวใจตัวเองมากขึ้น เราได้ที่จะเรียนรู้เกี่ยวกับเอ่อการแก้ปัญหา ไม่ว่าจะเป็นการแก้ปัญหาแบบเล็กๆน้อยๆแบบว่าเฮ้ยเราเจอนี้มาเราต้องทำอะไร ซึ่งถ้าเรารู้ตรงนั้นอะเราหนูว่าเราก็สามารถที่จะดูแลจิตใจตัวเองได้ แล้วเราก็จะไม่มีภาวะเครียดในรั้วมหาลัยครับ
สาเหตุที่ทำให้หนูสนใจเข้าร่วมงานฮีลใจนะคะ เป็นเพราะว่าส่วนหนึ่งค่ะอาจารย์ชักชวนค่ะ เนื่องจากว่าหนูค่ะเรียนศิลปศาสตร์เอกภาษาอังกฤษ แต่ว่าหนูค่ะเลือกรายวิชวิชาโทเป็นวิชาจิตวิทยา ซึ่งอาจารย์นะคะอยากให้หนูเข้าร่วมงานฮีลใจ เพราะว่างานฮีลใจอะค่ะเป็นงานที่เกี่ยวข้องกับการบำบัดตัวเอง เกี่ยวข้องกับจิตวิทยา แล้วก็ความรู้สึกส่วนลึกของตัวเองค่ะ ซึ่งงานนี้อะค่ะเหมือนเป็นงานที่ในวันนี้ค่ะมันอาจจะมีหลายคนที่รู้สึกว่าท้อรู้สึกเหนื่อย รู้สึกว่าน้อยใจในหลาย ๆ อย่าง มันเป็น bad day ของใครหลาย ๆ คนนะคะ และเขามาเข้าร่วมงานนี้เพื่อที่จะพบกับนักบำบัด หรือว่าพบกับคนที่มีข้อมูลในการที่ทำให้เรารู้สึกดีขึ้นค่ะ ส่วนหนึ่งที่หนูมาเพราะว่าหนูก็อยากที่จะมาหาข้อมูลนะคะว่าหนูอะค่ะจะสามารถทำยังไงให้เราสามารถที่จะพูดกับคนอื่นได้ และเขารู้สึกดีขึ้นนะคะ ถ้าเกิดว่าเขามี bad day แล้วเขามาบอกกับเรา อยากที่จะเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้ชีวิตของเขาอะค่ะหรือความรู้สึกเขาในณตอนนั้นดีขึ้นด้วยคำพูดของเราค่ะหนูรู้สึกว่างานทำนองนี้ค่ะทำให้เราได้รู้จักตัวเองมากขึ้นค่ะ ได้รู้ว่าเวลาเราแย่เนี่ยเราจะทำยังไงให้เราดีขึ้น เช่น กิจกรรมกิจกรรมหนึ่งค่ะก็คือ music therapy หรือว่าดนตรีบำบัดค่ะ ซึ่งทำให้เราได้รู้ว่าเฮ้ยเนี่ยการบำบัดของเราอะไม่ได้แบบว่าจะต้องฟังเพลงที่จะต้องเป็นแบบว่าคลาสสิกอย่างเดียว แต่ว่าการฟังเพลงแนวเมทัลนะคะก็สามารถทำให้เราบำบัดได้เหมือนกัน ซึ่งมันการบำบัดอะค่ะมันไม่ได้จำกัดที่ว่าเราจะต้องแบบไปออกกำลังกายหรือว่าไปทำสิ่งที่ชอบอย่างเดียว การที่เราได้ลองรับสิ่งใหม่ๆอะค่ะก็เป็นการบำบัดได้เหมือนกัน
ตอนแรกค่ะที่หนูเห็นกิจกรรมของมอใช่ไหมคะแบบว่ารู้สึกว่าอุ้ยกิจกรรมอะไรน่าสนใจจังเลยแบบเป็นฮีลใจอะไรแบบนี้ด้วยแบบว้าวน่าตื่นเต้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยลองมาศึกษาว่ามีเกี่ยวกับอะไรบ้างก็เลยมาดูแล้วก็เห็นว่าเป็นเกี่ยวกับกิจกรรมการฮีลใจตัวเองค่ะแบบว่าให้ความรู้สึกแบบว่าฮีลใจว่าเราชอบอะไรยังไงแล้วก็ทำให้เราผ่อนคลายอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ส่วนหนูนะคะ หนูคิดว่ามันเป็นกิจกรรมที่แบบเราได้เปิดอกคุยกับตัวเอง หนูรู้สึกว่ามันเป็นกิจกรรมที่ฮีลใจตัวเองค่ะ และสามารถแบบ deep talk ออกมาได้ แลกเปลี่ยนความคิดเห็น แล้วก็มีเครื่องดนตรีบำบัดด้วยค่ะ รู้สึกแบบได้เจอเครื่องดนตรีใหม่ๆ น่าสนุกด้วยค่ะ หนูว่ามันเป็นดนตรีที่แบบมันสื่อสารได้ ไม่ต้องเป็นภาษา มันสามารถเข้าใจความรู้สึกลึกๆของเราได้ค่ะ ให้คนอื่นได้รับรู้ว่าเรารู้สึกอย่างนี้นะ มีมีเครื่องดนตรีหลากหลายค่ะ กิจกรรมนี้มันเลยสนุกมาก
ส่วนตัวหนูนะคะเป็นคนที่ชอบฟังเสียงเครื่องดนตรีอยู่แล้วค่ะเพราะว่าค่อนข้างที่ชอบฟังเพลงก็เลยรู้สึกว่ากิจกรรมที่เป็นของดนตรีบำบัดก็น่าช่วยให้หนูมีความรู้สึก fresh แล้วก็รู้สึกสดชื่นขึ้นด้วยค่ะแบบฮีลใจตัวเองว่าแบบเหนื่อยๆมาอะไรอย่างนี้แล้วมาเจอดนตรีก็แบบทำให้ผ่อนคลายขึ้นค่ะส่วนตัวคิดว่าปรับใช้ได้นะคะเพราะว่าหนูเป็นคนที่ชอบฟังเสียงเครื่องดนตรีอยู่แล้วใช่ไหมคะและยิ่งได้มาร่วมกิจกรรมแบบนี้ก็เลยทำให้รู้ว่าเวลาเราจะเอาดนตรีมาบำบัดเนี่ยเราต้องทำยังไงบ้างในเวลาที่เรารู้สึกเศร้าหรือว่าเรารู้สึกดีใจภูมิใจอะไรเงี้ยค่ะก็สามารถเอาดนตรีมาบำบัดทำให้เรารู้สึกดีขึ้นโดยที่เราไม่ต้องคิดฟุ้งซ่านมากมายค่ะ
หนูว่ามันดีค่ะ เพราะว่าเรามีเรื่องเครียดจากหลาย ๆ อย่างปัญหาส่วนตัวคือการเรียนหนังสือเราแบบแบ่งเวลาไม่ได้ เราอยากมีแบบเพลงกำลังใจให้เราฮึกเหิมขึ้น รู้สึกสบายใจว่าแบบเราปรับสมดุลในชีวิตเราได้นะคะ
ส่วนตัวหนูนะคะมองว่าในปัจจุบันเนี่ยเด็กนักศึกษาในวัยนี้จะมีความเครียดค่อนข้างสูงเลยค่ะเลยรู้สึกว่ากิจกรรมนี้ที่มอจัดมาให้เนี่ยค่อนข้างดีเลยเพราะว่าเป็นการบำบัดทำให้เด็กมีเขาเรียกว่าสุขภาพจิตใจที่ดีขึ้นนะคะแบบว่าไม่ว่าจะเป็นดนตรีหรือว่าใช้เสียงเพลงใช้บรรยากาศหรือว่าใช้กิจกรรมเวิร์กช็อปต่างๆที่ทำให้แบบเด็กได้ลงมือทำแล้วรู้สึกผ่อนคลายแบบว่าช่วงที่ทำอย่างเงี้ยค่ะไม่ได้รู้สึกเครียดหรือว่าเขาเรียกว่าปล่อยใจให้สบายเลยค่ะแบบไม่ต้องคิดฟุ้งซ่านอะไรอย่างนี้แล้วก็เหมือนสุดท้ายแล้วพอเราได้กิจกรรมตรงนี้ไปอ่ะมันก็จะเหมือนเก็บไปในความทรงจำแล้วว่าเอออย่างน้อยวิธีที่เราจะฮีลใจตัวเองอ่ะมีเยอะเลยนะอย่างน้อยถ้าเวลาเราเครียดอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็สามารถเอาจุดที่เรานำมาที่เรามาร่วมกิจกรรมวันนี้ไปใช้ต่อในชีวิตประจำวันได้ค่ะ
HEAL JAI Festival ค่ะถือว่าเป็นอีกหนึ่งกิจกรรมดีๆนะคะของทางมหาวิทยาลัยมหิดลที่มอบให้กับนักศึกษาในพื้นที่แห่งนั้นค่ะแม้ว่าจะเป็นงานที่จัดขึ้นเพียงครั้งหนึ่งนะคะแต่แน่นอนว่าสิ่งที่ทิ้งเอาไว้ก็คือองค์ความรู้ต่างๆที่สามารถนำไปปรับใช้ได้เห็นนักศึกษาหลายคนยิ้มได้ก็ชื่นใจตามค่ะบางคนเขียนข้อความนะคะว่าชมตัวเองอ่ะที่ผ่านมาแม้เจออะไรแต่มาถึงวันนี้ได้เราก็เก่งมากๆแล้วเนี่ยนะคะก็ถือว่าเป็นหนึ่งถ้อยคำซึ่งเป็นกำลังใจให้กับตัวเองต่อไปด้วยค่ะจากรั้วมหาวิทยาลัยการเยียวยาจิตใจและพื้นฐานของการสร้างความสุขแบบนี้จะเป็นพื้นฐานให้พวกเขาเติบโตต่อไปในอนาคตอย่างยั่งยืนด้วยนี่ก็คือสิ่งที่นครฮีลใจนำมาฝากคุณผู้ชมในวันนี้ค่ะ